แม่ทัพภาค 2 ลั่น กองทัพไทยต้องยึดปราสาทตาควายคืนมาให้ได้ แม้จะเหลืออายุราชการอีกเพียง 50 วันเท่านั้น แต่บิ๊กกุ้งพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่2ยืนยันชัดค่ะว่า ปราสาทตาควายเป็นของเรา เราต้องเอากลับมาให้ได้ ท่านบอกว่าตลอด 4 วันของปฏิบัติการกระทั่งถึงเวลาหยุดยิง 24 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม ทหารไทยสามารถควบคุมได้ 11 ที่หมาย หนึ่งในนั้นคือปราสาทตาควายค่ะ ว่ากันตามตรงแม้ทหารไทยสามารถควบคุมได้ แต่ไม่อาจควบคุมได้แบบเบ็ดเสร็จ ความหมายของการควบคุมเนี่ยแบ่งออกเป็น2ระดับนะคะ ถ้าเป็นควบคุมแบบเบ็ดเสร็จจะเรียกว่าสถาปนาพื้นที่ อย่างเช่นภูมะเขือที่ฐานไทยปักธงชาติไทยบนนั้นเรียบร้อย กับระดับ2คือคุมได้นะ แต่ไม่เบ็ดเสร็จ ก็คือควบคุมได้เป็นส่วนใหญ่อะค่ะ จะเรียกว่าควบคุมพื้นที่ ซึ่งปราสาทตาควายยังอยู่ในระดับที่2 ด้วยความที่ทหารไทยไม่สามารถยึดเนิน 350 จุดสูงข่มซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญต่อปฏิบัติการทางทหารได้ เกิดเขาระดมยิงลงมาจากเนิน 350 เนี่ย ฝั่งเราเป็นอันจบข่าวค่ะ ดังนั้นนี่เป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงเกินไปสำหรับทหารไทย ยังไว้ใจเขมรไม่ได้ อย่างที่ท่านแม่ทัพบอกนะคะ เราอยู่ห่างจากปราสาทตาควาย 30 เมตร แต่ระยะแนวหน้าปราสาทนั้นเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดค่ะ อีกทั้งฐานของกัมพูชาอยู่ติดกับปราสาท ซึ่งได้เปรียบกว่า จากข้อมูลที่คุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังรายงานก่อนหน้านี้ว่า กัมพูชาได้ทำอุโมงค์ส่งกำลังบำรุงที่เนิน 350 ไว้โจมตีทหารไทย นี่ยิ่งทำให้ยากต่อการยึดปราสาทคืน ขืนเสี่ยงเข้าไปจะทำให้เกิดความสูญเสียได้ ถามว่าการยึดคืนปราสาทตาควายจะทำได้อย่างไร ว่ากันตามตรงเราก็ต้องกลับไปรบกับกัมพูชาอีก เหมือนกับตอน 7 ชั่วโมงก่อนถึงเวลาหยุดยิงอะค่ะ สองฝ่ายสู้กันดุเดือดเพื่อช่วงชิงเนิน 350 แต่ถ้าทำแบบนั้นก็จะกลายเป็นฝ่ายไทยเราผิดเงื่อนไขที่เพิ่งไปบรรลุ 13 ข้อตกลงกับเขาที่ประเทศมาเลเซียเสียเอง หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ เราอาจจะใช้เวทีการประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาค หรือ RBC ที่จะมีขึ้นภายใน 2 สัปดาห์จากนี้ ซึ่งท่านแม่ทัพภาคที่2 จะไปร่วมประชุม ต้องดูค่ะว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร แต่ถามใจคนไทยทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ คิดว่าการทวงคืนปราสาทตาควายจะเป็นไปได้หรือไม่ ลองแลกเปลี่ยนความเห็นกันมานะคะ